สรุปราคาผักวันนี้วันที่15มิถุนายน2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกร,รัมละ10บาทกวางตุ้งดอกกิโลกร,รัมละ20บาทกระลำปรีแตงผลกิโลกร,รัมละ30บาทกละลำปรีม่วงกิโลกร,รัมละ30บาทกละลำดอกกิโลกร,รัมละ25บาท กระลำปลีเขียวกิโลกรัมละ12บาทกระลำปลีหัวใจกิโลกรัมละ25บาทคณะต้นกิโลกรัมละ40บาทคณะยอดกิโลกรัมละ36บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ80บาทผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ18บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ10บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ50บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ40บาทผักกาดไอ้กิโลกรัมละ40บาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ14บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ20บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ1 1 0บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ130บาทต้นหอมกิโลกรัมละ60บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ50บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ170บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ90บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ34บาทรากผักชีกิโลกรัมละ250บาทใบสะระแหน่กิโลกร ใบกะเพรากิโลกรัมละ25บาทใบโหระพากิโลกรัมละ50บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ30บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ100บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ70บาทดอกหอมกิโลกรัมละ80บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ55บาท ใบชาพลูกิโลกรัมละ40บาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละ26บาทกระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทคาอ่อนกิโลกรัมละ50บาทคาแก่กิโลกรัมละ35บาทขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ30บาทขิงอ่อนกิโลกรัมละ70บาทพริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ140บาท พริกเกลียงกิโลกรัมละ110บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ70บาทพริกสปอร์ตเขียวกิโลกรัมละ55บาทพริกสปอร์ตแดงกิโลกรัมละ75บาทพริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ100บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ65บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ85บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ80บาทพริกชีฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ120บาทพริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ250าบบาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกชีฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ180บาทถั่วฝักยาวดวงกิโลกรัมละ40บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ30บาทถั่วฟูกิโลกรัมละ50บาทถั่วลันตาหวานกิโลกรัมละ60บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ30บาทลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ20บาทบวบงวกิโลกรัมละ36บาทบวบหอมกิโลกรัมละ24บาทบวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ24บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ16บาท ชะอมกำละ15บาทดอกแคร์กิโลกรัมละ30บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ10บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ9บาทฟักดินฟ้ากิโลกรัมละ120บาทมะระขี้นกกิโลกรัมละ20บาทมะราจีนกิโลกรัมละ30บาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ60บาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ50บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ24บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ24บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ24บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ24บาทมะเขือสซดิงกิโลกรัมละ14บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ36บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ30บาทมะเขือเทศรายชินีกิโลกรัมละ50บาทมะเขือเทศสีดายกิโลกรัมละ18บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ70บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ25บาทมะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ16บาท มะละกอดิบกิโลกรลมละ1บบาทมาเกิดมะละกอฮอลแลนด์กิโลกรลัมละ23บาทแตงกวากลางกิโลกรลัมละบ8บาทแตงกวาอ่อนกิโลกรลัมละ26บาทแตงร้านกิโลกรลัมละบ6บาทฟักทองทองอําไพกิโลกรลัมละ24บาทฟักทองลายกิโลกรัมละบ8บาทฟักทองเกษตรกิโลกรลัมละ24บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรลัมละ24บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ28บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ14บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ65บาทผักกระเฉดมัดใหญ่มละ300บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ100บาทผักหวานปลากิโลกรัมละ120บาทยอดผักปลางกิโลกรัมละ10บาทสายบัวล่อกิโลกรัมละ20บาทนอไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ100บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ15บาทหอมแดงไม่จัดจุกกิโลกรัมละ45บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ75บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ22บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาทเห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ40บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ50บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ100บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ1.2บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ2.4บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ3.6บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ160บาทเห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ130บาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละ120บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ45บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ40บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละส4บบาทหน่อไม้ร่วกกิโลกรัมละ10บาทหน่อไม้ไผ่ดองกิโลกรัมละ30บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละส2บสถึงบาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละส6บหถึงบาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ30มบถึงาบาทถั่วลิสงสดถังละ10กิโลกรัมถังละ340บาท กล้วยนะ้ำว้าขาวนอนเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยน้ำว้าขาวนอนเบอร์กลางวีละ25บาทกล้วยน้ำว้าขาวนอนเบอร์ใหญ่วีละ40บาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก4 0 0บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง500บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่700บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละ25บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละ50บาท ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาอของต้นหอมนะครับย้อนหลังไป1ปีนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับเริ่มที่เดือนพฤษภาคมนะครับ2567ราคาต้นหอมนะครับสูงสุดอยู่ที่146บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดไปเดือนกุมเ,เดือนมิถุนายนนะครับ2567 ราคาสูงสุดอยู่ที่133บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดไปเดือนกรกฎาคมนะครับ2567ราคาสูงสุดอยู่ที่93บาทต่อกิโลกรัมถัดไปเดือนสิงหาคม2567นะครับสูงสุดอยู่ที่122บาทต่อกิโลกรัมนะครับเดือนกันยายน2,567 150บาบาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ2567ันหอบ่งร้อบาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายน2567สูงสุดอยู่ที่147บาทต่อกิโลกรัมนะครับต่อไปนะครับเป็นเดือนมกราคม2568นะครับราคาสูงสุดอยู่ที่75บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ 2,568ราคาสูงสุดอยู่ที่42บาทต่อกิโลกรัมนะครับเดือนมีนาคมนะครับสูงสุดอยู่ที่60บาทต er ่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนมีสายนนะครับหรือเดือนที่ผ่านนมานี่นะครับเดือนเมษายนอยู่ที่200 62บาทนะครับ62บาทต่อกิโลกรัมนะครับนั่นก็คือราคา ย้อนหลังนะครับของต้นหอมนะครับไป1ปีนะครับก็บางเดือนก็สูงนะครับาาบางเดือนอมีเดือนเดือนที่ราคาสูงสุดก็คือเดือนกันยายนนะครับ150บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่อากาศน่าจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับเป็นต้นฤดูหนาว นะครับอา,อาจจะมีปัจจัยบางอย่างนะครับที่ทําให้ราคาในช่วงนี้ขยับขึ้นนะครับปัจจัยต่างๆล้วนมีผลน,นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ฤดูกาลต่างๆนะครับอากาศล้วนมีผลทั้งหมดนะครับคุณภาพของผลผลิตที่ออกมาสู่ตลาดแล้วก็ขนาด ของผลผลิตปริมาณของผลผลิตนะครับมีผลหมดนะครับนะครับก็ทุกท่านก็สามารถที่จะนำสถิติราคาในแต่ละเดือนนะครับไปใช้ประกอบในการตัดสินใจว่า,าจะปลูกหรือไม่ปลูกดีนะครับหรือจะปลูกช่วงไหนดีนะครับให้ผลผลิตออกมา,าได้ราคานะครับก็ ทุกท่านก็สามารถนําไปใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้นะครับ,รบเอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ